เปิดเซิร์ฟขอให้เปิดตรงเวลาเด้อ เอาละครับผม
ก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro อีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ cast Line Rangers มานานแสนนานเหลือเกินนะก็หน้าทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้นะก็คือผมได้ทำการโชว์ทีมเก้าดาวเหลืองอ๋อยไว้แล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ตอนนี้เพจทางการนะครับผมเพิ่งจะออกเป็น teaser นะครับผม collab กับอนิเมะนะครับผมเรื่องหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเรื่อง Overlord นะครับผมอ่า Overlord ไม่เคยดู
Bruh.
นะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมว่าตัว teaser มันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ดูว่า คือตัวของคู่เทพเนี่ยมันจะมีความสามารถอย่างไรนะครับผมสายพลังไหวพริบว่องไวหรืออย่างไรก็ ติดตามรับชมได้เลยนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้เรามาอยู่หน้าคลิป teaser ของ Line Rangers X กับ Overlord เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเราจะมาดูและวิเคราะห์ไปตามๆกันกับเพื่อนๆเลยละกันนะครับผม เรามาดูกันนะว่าข่าวด่วนโอเครับทราบครับผม ไป นี่มันชื่ออะไรวะไม่เคยดู <laughs> ชื่ออะไรวะ นะฮะโอเค ต่อนะครับผม ฮึบ Ice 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 โอเค เออ Ice ถูกแล้วนะครับผม ฮึบ เออ นั่นนายเหรอโรบิน โรบิน เหมือนจริงโรบินใน Teen Titans นะเหมือนเกินนะครับผมโอเคเลยติดเลนพอพอโอเคนะครับผมสำหรับตัวของไอซ์นะฮะก็ ปรากฏตัวมานะครับผมก็มีตัวเหลืองอ่อยเลยนะครับผมที่แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีอย่างแน่นอนก็คือ buff อมตะนะคือแน่นอนอ่ะ buff สีเหลืองจะเป็น buff อะไรไปไม่ได้นอกจากอมตะนะครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูของไอซ์ให้จบก่อนนะครับผม มันสั่งโรบินโจมตีอันนี้น่าจะเป็น skill นะผมว่านะครับผมแต่ buff ก็คือยังไม่มีท่านะฮะ skill เมื่อกี้น่าจะเป็น skill โจมตีนะผมว่าตัวนี้นะผมผมคิดว่าอาจจะให้เป็น เอ่อ เอ่ออะไรว่าไหวพริบนะผมอาจจะให้เป็นไหวพริบนะครับผมเพราะว่า คือผมไม่เคยดูเมเรื่องนี้ผมก็ไม่กล้าฟันธงนะผมว่าเป็นสายอะไรนะอ่ะอันนี้ในใจนะผมให้เป็นไหวพริบแล้วกันนะคลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมติดการตัดคลิป อาร์ อี พี ซี อยู่นะครับผมเดี๋ยวเรารอรับชมได้เลยนะครับผม R Survival นะฮะผมก็ก็ไปต่อเลยนะฮะ โอเคต่อไปมาที่อันเบโดนะครับผมมา ฟึบ เอาขวานสับเข้าไป อุ๊ ตัวนี้นะครับผมอารมณ์คล้ายๆเอเลนกับโทวะอีกแล้วนะครับผมเคลื่อนย้ายไปยังตำแหน่งศัตรูนะครับผมอ่าแล้วก็ในรูปของด้านซ้ายเนี่ยเออนั่นแหละอันนั้นน่าจะเป็นการ buff นะมีรูปหัวใจด้วยนะครับผม อ่าก็อาจจะเป็นผมให้นะว่องไวอาจจะเป็นว่องไวไม่ก็พลังแต่ผมให้พลังดีกว่าวะความสามารถนี้ติดกับพลังทุกตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมากูโร่โทวะเอเรนคือสามตัวนี้มีความสามารถในการเคลื่อนย้ายไปยังตำแหน่งของศัตรูนะครับผมไม่ใช่สลับนะเคลื่อนย้ายไปคือเข้าไปหน้าด้านๆอ่ะบอกว่าแบบ Hello guys นะฮะโอเคนะครับผมก็ ให้ใส่เป็นให้เป็นสาย พลังนะครับผมตัวนี้อาจจะเป็นพลังไม้เอ้ยไม่ใช่ดิพลังอาจจะเป็นให้ผมให้พลังน้ำฮะน่าจะเป็นธาตุน้ำนะครับผม ไม่รู้อะ <laughs> นะครับผมรอบที่แล้วก็เป็น ริมรูกับเดียโบใช่ปะอ่า อ่าแล้วตัวส่วนของไอเนี่ยผมก็ลืมเดาธาตุไปไอผมให้ธาตุไม้นะอาจจะเป็นไม้กับน้ำ แต่รอบเอเรลิวาเออใช่เอเรลิวาเป็น ไม้กับไฟนะครับผมแล้วก็รอบริมูรุเดียโบก็เป็น น้ำกับไฟผมให้รอบนี้ไม้กับน้ำชัวร์ครับผม ไป ต่อเลยนะครับผม ประมาณนี้แหละผมว่านะ เรียบร้อยนะครับผมมากันห้าตัวนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนตัวฟรีไม่รู้ผมให้ซ้ายให้ซ้ายสุดตัวฟรีไม่รู้ทรงมันทรงมันดูกังอ่ะ <laughs> ให้ซ้ายสุดเนี่ยตัวฟรีนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเข้าไปติดตามเราดูอนิเมะที่หลังนะครับผมไม่เคยดูนะฮะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมสำหรับโคโลโบนี้นะครับผมเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับผมส่วนตัวผมชอบพวกดีไซน์ตัวละครอะไรหรือพวก skill อย่างนี้มากเลยนะครับผมดูอัมเบโดเนี่ยน่าจะดูมี บางอย่างที่พิเศษนะครับผมในการเคลื่อนย้ายไป ในตำแหน่งของศัตรูนะครับผมอ่า เริ่มมีความพิเศษนะมันก็คือมันมันอารมณ์เหมือนเอเลี่ยนนั่นแหละน่าจะเป็นธาตุน้ำแหละดูทรงนะครับผม นะฮะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์นะครับผมเปิดในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผม อ่าในเวลาประมาณสิบโมงไม่การันตีว่ามันจะเปิดตรงเวลาหรือเปล่านะครับผมอ่าปีตีสี่ถึงสิบโมงผมขอให้เปิดตรงเวลาแค่นั้นเองนะครับผมรอ login นะฮะอยากได้ตั๋วไปเปิดแล้วถ้าได้ตั๋วไปเปิดนี่รอเสียมเลยนะผมหก ไอ ดี นะไม่รู้ว่าจะได้สัก ไอ ดี หรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเคนะผมก็ขอจบคลิปเท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม